สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวยุทธ เจ โอ ทู Official อ่ะแขนตรง แขนตรงนะ ดึงแขนดึงแขนลูกพร้อม ไม่ขึ้นหายใจที่อึ๊บ วางตรงๆวางตรงๆวางแขนตรงๆพร้อม เฮ้อึ๊บ เร็วหน่อยเร็วหน่อยพร้อมเอาใหม่ เฮ้อึ๊บ ภูมิเดี๋ยววางเร็วๆวางเร็วๆอ่ะเป่าลมก่อนสิบครั้ง เป่าลมสิบ นี่เราบอดตีขาไปนู่นลูก ไป ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้นยกแขนขึ้น อ่ะพร้อมนะ พร้อมที่อึ๊บ อีกนิดเดียวลูกคุม อย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยลมออกอ่ะพร้อมนะ ที่อึ๊บ เป่าลม สิบ นะครับพี่น้องการช่วยเหลือตัวเองในน้ำนะครับ เด็กน้อยก็ได้มาฝึก เพื่อช่วยเหลือ ตัวเองในน้ำเวลาไปเล่นน้ำเล่นหยังเนาะครับเนาะ เด็กน้อยก็สามารถช่วยเหลือตัวของได้ เอาใหม่นะพร้อม วางให้สุดแขนหน่อย เฮ้ยอึ๊บ ทำไมพร้อมยัง เนียนมา สี่ฮึบ ขอโทษครับขอโทษครับ แขนแขนแขน เฮ้ฮึบ อาเป่าลมแล้ว เป่าลม ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับมาต่อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ